สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรง เอ็ม โฟร์ นะครับตัวนี้ราคา สองพัน นะครับจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับมีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้จะมีลูกดอกไปให้หนึ่งลูกนะครับยางหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ให้หนึ่งชุดนะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้ ชุด เอ็ม โฟร์ นี้จะแถม แถม roller ไปให้ด้วยหนึ่งชุดนะครับ roller ซูเปอรีนนะครับ ในชุดนะครับ สองพัน ราคา สองพัน เป็นงานไม้ประดูไม้ประดูนะครับประกบคู่กับชุดราง เค วัน นะครับ เป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับตัว Easy Lock นะครับ นี่นะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ สึกหรอมีปัญหาสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ นะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ มีปัญหาตอนไหนส่งกลับมาเคลมได้ตอนนั้นนะครับใช้ไปสิบ ยี่สิบ สามสิบปียังส่งกลับมาเคลมได้นะครับ ผมรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ ราง เค วัน นะครับรางมีร่องเก็บสาย พี อี นะครับสาย พี อี จะอยู่ในรางนะครับพวกนี้นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมจะมีร่อง ข้างใต้ร่องลูกดอกนะครับลูกดอกอยู่ร่องข้างบนนะครับสายจะอยู่ข้างล่างนะครับ เราจะไม่ได้เอาสายพาดตรงปีกนะครับราง เค วัน จะมีความปลอดภัยนะครับตัวนี้สายจะไม่ไปพันกับปีกกับยางแน่นอนนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดกระพี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ พันไม้ประดู่นะครับ สองพันนะครับจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับ ติดต่อมาได้สองช่องทางนะครับ อุปกรณ์สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับพวกลูกดอกพวกยางพวกท่อ พี อี เนี่ยสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ยางชุดละหนึ่งร้อยบาทลูกดอกลูกละห้าสิบบาทนะครับท่อพร้อมสาย พี อี เนี่ย ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับสั่งเพิ่มได้แต่อุปกรณ์ที่ให้ไปก็จะมีครบชุดพร้อมใช้งานนะครับมีให้ไปลูกดอกหนึ่งยางหนึ่งท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งนะครับ ครบชุดพร้อมใช้งานแล้วก็ในชุดนี้แถม roller ไปให้ด้วยเลยนะครับ ใส่ roller ให้เลยในชุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานยิงเร็วนะครับ ผมใช้อยู่นะครับเอาไปยิง ยิงปลาผุดนะครับยิงปลากายยิงปลาผุดนะครับน้ำหนักจะเบาหน่อยนะครับตัวนี้ น้ำหนักจะเบานะครับ ผมตั้งใจออกแบบให้มันคล้ายกับ ท้าย เอ็ม โฟร์ นะครับตอนแรกนะครับตอนแรกเนี่ยกะจะไม่ให้มันมีตรงนี้นะครับกะจะไม่ให้มีตรงนี้ นะครับกะจะทำเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับขึ้นมา แต่กลัวมันไม่แข็งแรงนะครับมันจะเหลือไม่หนานะครับก็จะอาจจะประมาณนี้นะครับถ้า ถ้าทำเป็นเหมือน เอ็ม โฟร์ เลยนะครับตรงนี้ก็จะตรงแล้วก็จะเป็นทรงออกมานะครับแต่ว่าเรากลัวมันไม่แข็งแรงนะครับเราก็เลยออกแบบให้มันมีตรงนี้ขึ้นมานะครับเสริมตรงนี้ขึ้นมานะครับมันก็จะแข็งแรงนะครับไม่แตกหักง่ายแน่นอนนะครับอันนี้ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ถ้าเราทำเป็นเหมือนพันท้าย เอ็ม โฟร์ เลยก็จะ ก็จะอาจจะหักง่ายนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวรับแรงช่วยนะครับ ตัวนี้ เผื่อมันตกมัน กระแทกนะครับ มันก็อาจจะ แตกหักออกไปได้นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยมันแข็งแรงแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมีตัว มันมีตัว ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ยิงง่ายนะครับ ยกขึ้นมามันจะเสมอกับสายตาเราพอดีนะครับ แล้วแก้มเราเนี่ยมันจะไม่มีตัวติดข้างหลังนะครับ เวลาเรา เราแนบแก้มบางบางทีก็บางคนก็แนบใกล้บางคนก็แนบไกลก็ขยับได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีหงอนขึ้นตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีหงอนขึ้นข้างหลังนะครับ มันจะเรียบไปเลยนะครับ ตัวนี้ยิงง่ายยิงดีมากนะครับ บอกเลยนะครับ ยิงถนัดนะครับ ยิงได้ทุกคนนะครับ แขนยาวแขนสั้นอย่างนี้นะครับ ยืดหน้าออกใกล้ยืด ใกล้ไกลได้หมดนะครับ ยิงถนัดครับ ตัวนี้ยิงง่ายยกประทับขึ้นก็พอดีนะครับ กับสายตากับแนวเล็งนะครับ ตัวนี้ แล้วก็น้ำหนักไม่หนักนะครับ เพราะว่ามัน ตรงนี้มันก็หายไปเยอะนะครับ น้ำหนักเบานะครับ สองพัน นะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อนะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ คือช่องทางการติดตามก็ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ทาง YouTube ก็ในช่องนี้เลยนะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ เดี๋ยว จะมี อ่า บางทีก็จะมีจัดโปรโมชั่นรุ่นนั้นรุ่นนี้ลงนะครับ ก็คอยติดตามคอยดูกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ